เราจะมาเล่านิยายเรื่องรักหยุมหัวค่ะ นางเอกของเรื่องเนี้ยชื่อโยเกิร์ต เธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านความงามหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือบตบก และเมื่อโยเกิร์ตเนี่ยประกาศว่าตัวเองเป็นแฟนกับนายแบบหนุ่มคนหนึ่ง นายแบบคนนี้ชื่อวากิว และมีคำนิยามง่ายๆ 3 คำก็คือ หล่อ รวย เจ้าชู้ ความรักก็อยู่ได้ไม่นานเมื่อวากิวจอมเจ้าชู้โพสต์ว่าตัวเองคบซ้อนและเขากับโยเกิร์ตก็เลิกกันแล้ว แต่ถามว่าข้อความนี้โยเกิร์ตรู้ตัวมาก่อนไหมไม่จ้ะรู้พร้อมทุกคน คือเท่ากับนางถูกบอกเลิกกลางอากาศกลางสื่อไปเลย และนั่นทำให้เธอหมดกำลังใจไม่มีแรงทำงาน ไม่สามารถไปต่อได้เพราะอกหัก นั่งซึมอยู่ในบ้านเป็นร่วมเดือน แต่โชคยังดีที่มีรายการโฮมช้อปปิ้งติดต่อเธอให้ไปเป็นพิธีกร แต่พระเอกของเราซึ่งมีตำแหน่งเป็นโปรดิวเซอร์ของรายการไม่เห็นด้วยเลยที่จะเอาโยเกิร์ตมาเป็นพิธีกร เพียงแค่เจอหน้ากันครั้งแรกอะก็ไปติติงการแต่งตัวของนางเอกแล้ว โยเกิร์ตมาเซ็นสัญญาก็แต่งตัวด้วยชุดสุภาพเรียบร้อย แต่พระเอกเห็นแล้วก็แอบนินทาในใจว่า แม่ชีชัดๆ